สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 17 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ สีส้มสีส้มสดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ มาชมกันเลยครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างครับที่มาฝากครับทุกๆท่านครับ วันที่ 17 นะครับ สิงหาคม 2566 นะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45 นะครับ ทุกวันทุกวันนะ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เด่นนะครับ 5 6 7 นะ ทำไมไม่ขึ้นล่ะเดี๋ยวก่อนนะ 5 6 7 นะครับลาวสตาร์นะ 5 6 7 เน้นที่ 7 นะครับ 7 8 8 7 7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 นะครับ ส่วน 6 นะครับ 8 6 6 8 9 6 6 9 0 6 6 0 1 6 6 1 นะครับ ประมาณนี้ 6 2 2 6 นะครับ เน้นที่ 7 นะครับตามนี้เลย เอา 71 ก่อนเลย 79 ก่อนเลย 78 ก่อนเลย 62 ก่อนเลย 61 ก่อนเลย 69 ในวงกลมก็คือชุดเน้นนะ คาดว่านะ ไอ้นอกวงกลมก็คือชุดรองนะครับ ใครจะรูดก็รูดที่ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7นะตามนี้ส่วน5เนี่ยพิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะครับ รูดนะครับลาวสตาร์นะครับ มีทุกวันทุกวันอย่าลืมวินนะ วินก็สำคัญนะครับวิน ใครจะเอาอันไหนก็เอานั้นนะครับอย่าเอาทั้งหมดนะทั้งวินทั้งเจาะทั้งรูดทั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่อธิบายมาให้เลือกเอาอะไรหนึ่งใครถนัดวินก็เอาวินใครถนัดเจาะก็เอาเจาะถ้าไม่มั่นใจเจาะก็รูดเลยนะครับรูด6 กับ 7เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเลย รับมันนี่มันนี่มันนี่นะครับมันนี่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ